สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตค่ะพลังงานความรักความสัมพันธ์ ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ก็ จะมาดูในส่วนของภาพรวมเนาะว่าสถานการณ์ของ ชาวเมษนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหรือว่า เรื่องราวสำคัญสำคัญอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับชาวเมษบ้างนะ มาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันค่ะ ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวเมษในช่วง ครึ่งปีแรกหน่อยค่ะ Tower นะคะ1ดาบนะ The World ค่ะ ก็ขอขยายไพ่สักครู่นะคะ ขอขยาย Tower หน่อยค่ะ King ถือไม้เท้านะคะ8เหรียญ9ถ้วย Hierophant นะคะ8ดาบแล้วก็4ถ้วยใต้สำรับเป็น1ไม้เท้านะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะคะต้นปีนะในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะคะได้ไพ่หลักเป็น Tower ค่ะขยายได้ King ถือไม้เท้าแล้วก็8เหรียญ สำหรับในกรณีเพื่อนๆชาวโสดก่อนนะก็รู้สึกว่าในช่วงต้นปีเลยเนี่ยมกราเปิดปีมาปุ๊บ เราเหมือน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเราอะค่ะมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างช็อกซินิมี่มากๆนะคะที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันเรารู้สึกว่าหรือถ้ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าการตื่นรู้อะไรบางอย่างของตัวเราเองอะมันเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็เหมือนมีสายฟ้าฟาดลงมากลางใจนะคะจนเรารู้สึกว่า เราถูกกระตุ้นให้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแต่ว่าไพ่ Tower ใน deck นี้เพื่อนจะเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสู่สิ่งที่สดใสกว่าจะเห็นว่ากระรอกตัวนี้เห็นสายฟ้าฟาดลงมาแล้วทำให้เราอะเห็นแสงทองที่สว่างไสว สำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า มันมีบางอย่างในตัวเราอะที่เราต้องการการเปลี่ยนแปลงเราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเราเองสำหรับบางคนอาจจะได้ไปเจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่ามันใช่เลยโดนใจฉันเลยมันเหมือนกับว่านี่แหละคนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่เราจะทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ เพื่อสร้างความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคนคนนี้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้เจอใครบางคนแบบกระทันหันอย่างที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาสร้างความสว่างสดใสให้กับชีวิตของเรานะคะ ขยายได้คิงไม้เท้าและ8เหรียญที่กวางพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราพร้อมอะเรารู้สึกว่า เราเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเราจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างเสน่ห์ของตัวเรา แล้วก็กลับมามี power ดึง power ของตัวเองกลับมา fresh กลับมาสดใส กลับมาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ ดูแลนิสัยใจคอ ดูแลรูปลักษณ์ภายนอก ทำให้เราเนี่ย ดึงดูดพลังงานคนเนี้ย คนที่เราหมายตาต้องใจเอาไว้เนี่ย แล้วก็ เราจะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำมันอย่างแบบ เต็มที่เลยอะ่ะ คือ8เหรียญคือ มันเป็นความสม่ำเสมอที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทำเพื่อเขาคนเดียวหรอก แต่ระยะยาวเนี่ยมันคือเป็นการทำเพื่อตัวเอง เพราะว่าต่อให้ความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้คนคนนี้ที่เข้ามาอย่างฟ้าผ่าเนี่ย เราจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับเขา แต่ในระยะยาว long term แล้วเนี่ย ตัวเราเองก็จะกลับมาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นพลังงานที่ดึงดูดมากๆ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ก็รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงตอนแรกที่มันได้เจอเหตุการณ์นี้เราอาจจะรู้สึกช็อก เราอาจจะรู้สึก ทำให้เราค่อนข้างแกว่ง แต่ว่าก็รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ที่จะนำพาให้เราและความสัมพันธ์นี้มันไปสู่จุดที่ดีขึ้น มันจะไปสู่จุดที่มันเหมือนกับว่ารากฐานที่มันสร้างมาไม่มั่นคงอ่ะมันสั่นคลอน แต่เหตุการณ์นี้มันจะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยที่มันเคยไม่มั่นคงเนี่ยมันถล่มลงไปก่อน แล้วมันจะได้มีการสร้างอะไรใหม่ๆที่มันมั่นคงแล้วก็สวยงามมากขึ้น ตัวเราเองรู้สึกว่า เรากลับมาดูแลตัวเอง เหมือนที่กวางบอกคล้ายๆคนโสด แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่ถ้าเราคนที่มีคนคุยแล้วอาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคน อาจจะเป็นเหตุการณ์ของความสัมพันธ์เราเอง หรือเป็นเหตุการณ์จากภายนอกเนี่ย มันทำให้ความสัมพันธ์ของเราอะมีการเขย่า ซึ่งมันเป็นการเขย่าที่ทำให้ทุกอย่างมันลงตัวมากขึ้น แล้วก็มันจะมีการลงมือ ลงแรงในฝั่งของเราอะแล้วก็เราพยายามที่จะเหมือน ทำทุกอย่างทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปสู่เป้าหมายปลายทางให้ได้สำหรับคนที่มีคู่นะคะก็รู้สึกว่ามีคล้ายๆกันแหละ มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่เนื่องจากว่า Tower ใน deck เนี่ยมันไม่ใช่ Tower ที่น่ากลัว ก็รู้สึกว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่สำหรับบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่า อาจจะโดนขอแต่งงานอย่างกระทันหันก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นเรานี่แหละที่รู้สึกว่าเราอยากที่จะสร้างความสัมพันธ์เนี้ยให้มันไปในระยะยาว เราพร้อมลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้แล้วเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วย passion ดีๆ มันเต็มไปด้วย ความรู้สึกที่มันแบบมันเต็มไปด้วยไฟอ่ะมันเป็นพลังงานของความแบบ ความมีไฟ ความเร่าร้อน แล้วก็ความที่เราอยากที่จะได้มีโอกาส เรียนรู้ไปด้วยกันแบบที่มันไม่ใช่แค่คนรักแหละก็รู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่เราก็เขาอะอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการ step up อาจจะเป็นการขอแบบกระทันหัน อาจจะเป็นในช่วง ปีใหม่เลยก็ได้นะคะ เป็นการเฉลิมฉลองแบบข้ามปีอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้ในส่วนของเดือนกุมภามีนานะคะ เพื่อนๆได้ไพ่หลักเป็น 1 ดาบเนาะขยายได้ 9 ถ้วยแล้วก็ Hierophant ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ช่วงต้นปีเนี่ยมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ช็อกสึนามิเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในช่วงกุมภามีนาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความกระจ่างแจ้งในใจอะไรบางอย่าง เรามีการตื่นรู้เห็นไหมคะว่า สมองเราเนี่ยเป็นเหมือนแบบบันไดวนเนี่ยแล้วเราก็มีแสงพุ่งออกมาคือ ในช่วงเหตุการณ์ตอนต้นปีอาจจะทำให้เราสั่นคลอนแล้วก็รู้สึกว่าแกว่งๆแต่พอในช่วงกุมภามีนาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วเราอยากได้อะไรสังเกตว่าลำแสงเนี่ยมันแบบมันชัดเจนแล้วมันก็แบบมันไม่ใช่แสงที่ฟุ้งๆมันเป็นแสงที่ขอบชัดมากๆแล้วก็มันเป็นความจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าถ้าเราอยากได้สิ่งนี้หรือว่าเราต้องการมีความรักความสัมพันธ์แบบเนี้ยแบบที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้องทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเลย1 2 3 4 5 6 7 8คือแล้วเราค่อนข้างมั่นใจก็รู้สึกเพื่อนๆจะได้เจอใครบางคนจริงๆนะสำหรับคนโสดนะอาจจะเป็นว่าเราไปชอบเขาหรือมีเขามาชอบเราแต่เรารู้ได้ทันทีว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เราอยากจะปักลงหลักปักฐานด้วยต่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเราอาจจะยังเป็นคนโสดแต่คนคนนี้ใช่เลย หนึ่งดาบมันคือแบบใช่รู้กระจ่างแจ้งในใจว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ฟ้าประทานมาไพ่ Hierophant มันไพ่พระไพ่ของ commitment ไพ่ของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไพ่ของการมีความผูกมัดเรารู้สึกว่าคนคนนี้เติมเต็มเราได้จริงๆแล้วตัวเราเองก็รู้สึกว่าเราจะต้องเติมเต็มตัวเองได้เป็นเหมือน9ถ้วยก่อนพอเราเติมเต็มตัวเองได้แล้วเนี่ยเราจะดึงดูดคนคนนี้คนที่เราหมายตาต้องใจไว้เนี่ยแล้วบางคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนดีแล้วตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปเหมือนได้เจอคนคนนี้ผ่านจากการทำบุญหรือว่าเป็นการแบบช่วยเหลืออาจจะเป็นทำบุญที่วัดทำบุญที่ไหนก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของไพ่พระเป็นไพ่ของการทำบุญเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลก็รู้สึกว่าพลังงานของคนคนนี้สำหรับชาวโสดที่เรากำลังจะได้ไปเจอเนี่ย เป็นคนดีแล้วก็น่าจะเป็นคนเก่งเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะได้คนนี้หรือเราอยากจะทำความรู้จักอยากที่จะเข้าใกล้เขามากกว่านี้เราก็จะต้องเป็นคนแบบนั้นด้วยทีนี้สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะก็รู้สึกว่าความชัดเจนจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์จากคนที่เคยมีความคลุมเครือมันจะมีความชัดเจนหรือถ้าเราอยากได้ความชัดเจนจากความสัมพันธ์เนี้ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำแบบไหนเราจะต้องทำตามขั้นตอน1 2 3 4 5 6 7 8แบบเนี้ย แล้วเราจะสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนได้แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้ เป็นคนที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นน่ะว่าเขาใช่ เป็นคนที่เราอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็อาจจะถึงขั้นแบบอยากสร้างครอบครัว อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่แบบคบไปวันๆแล้วก็เขาเป็นคนในแบบในฝันที่เราตามหาเลยนะเก้าถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแล้วมันอุ่นใจ มันรู้สึกว่ามันมีความเป็นครอบเป็นครัว มันรู้สึกว่า มันเติมเต็มอ่ะมัน fulfill เราจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณของการที่มีการ step up ความสัมพันธ์จริงๆหนึ่งดาบมันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจนมากๆไพ่ Hierophant เป็นไพ่ของการแต่งงาน commitment คือสำหรับชาวเมษบางคนนะหรือหลายๆคนเลยเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากในช่วงต้นปีที่อาจจะมีการแบบพูดคุยเกริ่นหรือว่าถูกขอแต่งงานหรือว่าแบบมีอะไรบางอย่างที่มี propose อะมีการแบบการพูดหรือคำขอแต่ว่าพอช่วงมีนาเมษาเนี่ยความชัดเจนต่างๆในเรื่องของข้อผูกมัดในเรื่องของ พิธีกรรมในเรื่องของเนี่ยการแต่งงานมั่นหมายอะไรเงี้ยมันชัดเจนมากๆเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแล้วก็มันเต็มไปด้วยความสุขมันเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่น เนาะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือน มีนาเมษา ทีนี้ในช่วงเดือน พฤษภามิถุนายนนะเพื่อนๆได้ไพ่ The World เป็นไพ่หลักนะแล้วก็ขยายได้8ดาบแล้วก็4ถ้วยทีนี้สำหรับ คนโสดก่อนก็รู้สึกว่า ในช่วงก่อนกลางปีอะค่ะ เรา มีความรู้สึกว่า ชีวิตเราอะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์เราค่อนข้างที่จะมีสุขมีความสุขได้ด้วยตัวเองเรารู้สึกว่าชีวิตเราตอนนี้มัน happy แล้วหรือถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครเรารู้สึกว่า เราได้เจอคนที่จะสามารถ เป็นคนที่จะมาเติมเต็มทำให้ชีวิตเราอะมันเป็นวงจรที่สมบูรณ์เห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มร่าเริงแล้วก็อยู่ภายในวงล้อมที่เหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่า โลกความเป็นจริงความสุขของเราอะมันแค่นี้แหละมันคือวงล้อมรอบตัวเราแค่เนี้ยมันไม่ใช่ว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ที่จะทำให้เรามีความสุขแต่ขอแค่บางสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเรามีความสุขเราพอใจแล้วนะคะแต่ทีนี้ก็รู้สึกว่าเรามาระวังว่า มันแอบมีความ วิตกกังวลคือด้วยตัวเราเองอะเรามีความสุขแล้วแต่ทีเนี้ยสำหรับคนโสดบางคนเนาะอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่เราไปสนใจหรือว่าคนที่เราไปเล็งหมายตาหมายใจเอาไว้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ response หรือว่าไม่ได้ มีอารมณ์ร่วมใช้คำนี้ได้ไหมคือเหมือนกับว่าเราก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันว่า การที่เขานิ่งๆการที่เขาเงียบๆหรือการที่ มันเป็นแบบเนี้ยมันเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วมันก็มีความเบื่อๆหรือเป็นไปได้สลับกันก็คือต่อให้มี หลายๆคนเข้ามาอยากหยิบยื่นสานสัมพันธ์กับเรา แต่เราไม่ได้สนใจเลยอะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับตัวเองมากพออยู่แล้วสิ่งนี้สำหรับพลังงานอื่นที่เข้ามาเนี่ยเราก็เลยไม่ได้สนใจ หรือกลับกันก็คืออาจจะมีบางคนที่เราไปให้ความสนใจแล้วเขาไม่ได้ตอบสนองหรือไม่ได้ response อะไร แต่ว่าไพ่หลักเป็นไพ่ The World เป็นไพ่ใบ Major Arcana ซึ่งก็รู้สึกว่ามันคือตัวตนของเรา ด้วยตัวเราเองอะเรา happy แต่ว่ากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ lucky สักเท่าไหร่ ทีนี้สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ คล้ายๆกันเลย ด้วยตัวเราเองอะเราค่อนข้างมีความสุขและ strong มากๆกับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ความรักความสัมพันธ์มันจะดำเนินไปอาจจะมีช่วงจังหวะที่มีความเบื่อๆกันบ้าง มันอาจจะมีความรู้สึกทิ้งนองนอย มีความเครียดๆกังวลไปบ้าง แต่หลักๆ แล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ไม่ได้มีผลต่อตัวเรามากขนาดนั้น ตัวเรายังคง happy มีความสุขกับ boundary ที่ กับขอบเขตที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าถามในเรื่องความรักความสัมพันธ์กวางว่าอาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่อาจจะมีความเบื่อๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ว่าก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตโดยรวมของเราสักเท่าไหร่สำหรับคนที่มีคู่ก็รู้สึกว่า คือยังไงดีอะมันเหมือนกับเป็นทั้งในช่วงเวลาทั้งมีทั้งด้านที่คือเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะมันก็ happy มากๆ แต่พอเวลาที่อาจจะ เขาทำงานหรือว่าเราทำงานมันจะมีความพ่อแง่แม่งอนกันบ้าง ก็คือเหมือนกับบางครั้งเราไม่ใส่ใจเขาบางครั้งเขาไม่ได้ใส่ใจเรา มันก็อาจจะมี moment ที่คิดมากกันไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ คือหมายถึงก็บอกว่ามันเป็นพลังงานที่ต้นปีมาเนี่ยคือโดยเฉพาะช่วง มีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับ 3 สถานะเลย แต่ทีนี้พอช่วงก่อนกลางปีเนี่ยอาจจะมีภาวะความเบื่อเบื่อเซ็งๆเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยัง happy ดีอยู่โดยเฉพาะตัวเราเอง เราค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ strong มากๆ เราไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์มากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดี 100%เหมือนช่วงต้นปี แต่ว่า ด้วยความที่เรา strong และเราเข้มแข็งอะ่ะมันก็เลยไม่ได้มีผลกระทบกับเราสักเท่าไหร่เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำเพื่อนๆชาวเมษนะคะ หนึ่งดาบอีกแล้วนะคะสองดาบแล้วก็Hanged Man ก็รู้สึกว่ามันจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น พยายาม ใช้ตรรกะและเหตุผลมีบางอย่างที่เราต้องตัดสินใจนะ ก็รู้สึกว่าอะไรที่เราต้องตัดสินใจ อย่าคิดนานใช้ตรรกะและเหตุผลแล้วก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ให้เด็ดขาด เพราะความลังเลเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งความสับสน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามมองสถานการณ์ในหลาย ๆ มุมมอง บางครั้งเนี่ยถ้าเรามองแต่มุมของตัวเราเอง ด้วยพื้นฐานของตัวเราเอง พื้นฐานจากครอบครัว ลักษณะนิสัย หรือด้วย background อะไรบางอย่าง มันทำให้เราอ่ะก็จะเข้าใจสถานการณ์เนี้ยในแบบหนึ่ง ในบางครั้งเราต้องพยายามสวมบทบาทเป็นเขา เป็นคนข้างๆเราหรือเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับเราว่า เขาจะรู้สึกแบบไหนใน background ที่เขาเคยเป็นมา ในความคิดในนิสัย หรือว่าทัศนคติของเขาแบบนั้นน่ะ เขาจะมองเห็นการนี้ยังไง มันจะทำให้ เราสามารถเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น แล้วมันจะทำให้เรามีความรักความสัมพันธ์ที่มัน healthy มากขึ้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามในส่วนของพลังงานความรักความสัมพันธ์รายเดือนเนาะ เร็วๆนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปความรักประจำเดือนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ